สวัสดีครับผมลักนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง luckfast นะครับมาวันนี้เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์มาฝากทุกคนกันอีกแล้วล่ะฮะแล้วก็เป็นข่าวที่โด่งดังมากๆในประเทศอเมริกานะเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันหนักมากเลยครับเพราะว่ามันดันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งหายตัวไประหว่างที่เขาเนี่ยทำการท่องเที่ยวและที่พีคคือตำรวจเนี่ยเขาสงสัยว่ายูทูบเบอร์คนนี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้ครับซึ่งคนที่เป็นคนฆ่ายูทูบเบอร์คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าคนที่ตำรวจเขากำลังตั้งข้อสงสัยก็คือแฟนของเธอนั่นเองน่ากลัวมากๆเพราะว่านอกจากจะไปเที่ยวต้องระมัดระวังเรื่องการหลงทางระมัดระวังเรื่องความอันตรายในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วยังต้องมาระวังคนข้างตัวเองอีกนะไม่โอเคมากจริงๆยิ่งช่วงนี้ยิ่งโควิดด้วยนะต้องมาระวังโควิดอีกไม่ใช่เรื่องแล้วล่ะฮะปวดหัวกันซะเปล่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดปัญหาโควิดไปก่อนเลยดีกว่าโดยการพกแอลกอฮอล์นะครับผมไว้ตลอดเวลานะอย่างสเปรย์แอลกอฮอล์ของ Carryroll เนี่ยอันนี้ของดีจริงเวลาไปไหนมาไหนฉีดฟืดๆแล้วเนี่ยแพ็กเกจสวยๆเลยนะฮะพรีเมียมมากๆคือ carryroll.th เนี่ยเขาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่หอมมากๆเลยแหละครับเหมือนกับเราฉีดน้ำหอมแบบจริงจังเลยแต่ว่ามันไม่ฉุนนะใครที่ชอบกลิ่นหวานๆเนี่ยก็ต้องตัวบอนนี่เลยครับหรือว่าถ้าเกิดว่าชอบแบบดอกไม้สดใสร่าเริงก็จะมี2ตัวก็คือตัวเบตตี้กับตัวเบนน่าแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ชอบหวานๆนะอยากได้แบบลึกลับเท่ๆก็ต้องตัวบรูโน่ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้แบบสดใสสะอาดสดชื่นเนี่ยก็ต้องสีฟ้าไบรอันไปเลยและสิ่งที่ทำให้ Carryroll เนี่ยแตกต่างจากแอลกอฮอล์พกพาทั่วไปเลยก็คือเขาจะเป็นแอลกอฮอล์แบบ food grade จะมีอย.รับรองมีเลขจดแจ้งคือมั่นใจได้เลยว่าใช้งานแล้วปลอดภัยแน่นอนฉีดใส่มือปุ๊บหยิบจับขนมขึ้นมากินได้เลยที่สำคัญเนี่ยตัว Carryroll เนี่ยครับเขาผสมสารสกัดอะโลเวล่าด้วยนะช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นจะนุ่มอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวด้วยและประเด็นเลยเวลาฉีดแล้วมันจะไม่เหนียวเหนอะหนามือเว้ยตามห้างอะไรเงี้ยต้องลุ้นทุกครั้งยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกว่ากดแล้วจะเหนียวมือเพราะว่าแต่ตัว Carryroll เนี่ยผ่านเลยฉีดปุ๊บแห้งจบทุกปัญหาเลยนะครับน้ำหนักเบาพกพาง่ายแพ็กเกจสวยดีไซน์เลิศนะใช้เสร็จแล้วสามารถ refill ได้อีกโอ้โหอะไรจะเฟี้ยวขนาดนี้ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเขาเป็นช่วงโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30กันยาเข้าไปซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วฮะทีนี้มาดูดราม่าเรื่องนี้กันบ้างนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยเนี่ยมียูทูบเบอร์อยู่คู่หนึ่งเขาเป็นคู่รักกันผู้ชายเนี่ยครับชื่อไบรอันส่วนผู้หญิงชื่อว่าแกบบี้เขาทั้งสองคนเนี่ยก็สร้างช่องของตัวเองขึ้นมาช่องหนึ่งเป็นช่องแนวไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ถ่าย vlog ขับรถคู่ใจไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้วก็ถ่าย vlog ลง YouTube ทีนี้เนี่ยครับผมเวลาขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีตามภาษายูทูบเบอร์ต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่อัปเดตตลอดใช่ไหมไปไหนมาไหนบ้างถ่ายรูปลง IG นะอัพลงโซเชียลต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งในเรื่องราวเนี่ยครับมันก็เหมือนจะดูดีชีวิตทั้งคู่ดูจะ happy จนกระทั่งเรื่องราวมาเกิดขึ้นในวันที่12สิงหาคมเนี่ยแหละทั้งคู่ครับเขาเหมือนกับว่าเขาทะเลาะกันระหว่างที่เขากำลังขับรถทีนี้เนี่ยรถของเขามันขับพุ่งชนฟุตบาทครับซึ่งพลเมืองดีเนี่ยเขาเห็นว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีการทำร้ายร่างกายกันด้วยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะโทรหาตำรวจดีกว่าให้ตำรวจรับรู้เรื่องราวซึ่งที่บ้านเขาเนี่ยเรียกเหตุการณ์ประมาณนี้เหตุการณ์ที่คนในครอบครัวทะเลาะกันหรือว่ามีการใช้ความรุนแรงแบบนี้ว่า domestic violence นะฮะ ซึ่งมันก็คือการที่เราเนี่ยเหมือนกับว่ารู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาทำร้ายจิตใจเขาเป็นการทำร้ายกันระหว่างคนใกล้ตัว ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่เป็นแฟนกัน เป็นคนที่เป็นสามีภรรยากัน คนที่เป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ยจะโดนคนเหล่านี้กระทำซะมากกว่านะฮะซึ่งในอเมริกาเนี่ยปีปีนึงนะครับมีเคสที่แบบเป็นความรุนแรงของคนใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัวแบบนี้เกิดขึ้นเป็นล้านๆคดีเลยแหละฮะเขาเลยต้องระมัดระวังในเรื่องพวกนี้กันให้เป็นพิเศษหน่อย ทีนี้พอพลเมืองดีเนี่ยเขาแจ้งเหตุไปปุ๊บตำรวจก็เลยมาดูนะครับ ซึ่งก็เจอว่าแกบบี้กำลังนั่งร้องไห้อยู่ในรถจริงๆนะตำรวจก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันเหรอแกบบี้นะครับก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยทะเลาะกันกับคู่หมั้นของเธอ เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีปัญหาทางจิต แล้วก็ทะเลาะกับไบรอันเมื่อเช้านี้ ตัวไบรอันเองก็มีแผลโดนข่วนอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็มีแผลที่ตามตัวอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งความพีคของตำรวจที่นี่ก็คือเขาจะมีกล้องครับคอยบันทึกเรื่องราวไว้ทั้งหมดเลยตอนที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่าตำรวจคนเนี้ยคุยอะไรกับผู้เสียหายบ้าง ซึ่งมันง่ายต่อการตรวจสอบอะครับ เวลาที่มันเกิดคดีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันย้อนกล้องดูที่ตำรวจมันก็รู้แล้ว อย่างเคสนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าตำรวจคนนี้เนี่ยเขาก็พยายามช่วยแกบบี้กับไบรอันเนี่ยเคลียร์กันอย่างดีนะเขาให้แกบบี้เนี่ยย้ายตัวเองไปอยู่ที่รถตำรวจก่อนเหมือนแยกกันอยู่อะแล้วก็สอบปากคำทีละคนเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะโดนข่มขู่หรืออะไรเงี้ยเขาให้แกบบี้ไปนั่งรถตำรวจแล้วเขาก็ถามแกบบี้คนเดียวนะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นให้แกบบี้เล่ามาแกบบี้ก็เล่าไปแล้วเขาก็ไปถามไบรอันอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อที่จะเอาคำบอกเล่าของทั้งสองคนเนี่ยมาเทียบกันว่ามันตรงกันไหม ซึ่งหลังจากที่คุยกับทั้งสองคนนี้เสร็จเนี่ยตำรวจก็โอเคได้รับเรื่องที่ตรงกันว่าทั้งคู่ทะเลาะกันตอนเช้ามีปากเสียงกันนิดหน่อยนู่นนี่นั่นจริงๆไม่ได้โดนลักพาตัวมาแต่อย่างใดตำรวจเขาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคู่รักกันทะเลาะกันก็ใจเย็นๆแล้วกันคืนนี้ขอให้แยกกันนอนจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบบานปลายเกิดขึ้นตำรวจเขาก็แนะนำไปประมาณนั้นซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องที่อยู่ที่ตัวของตำรวจนั่นแหละทีนี้ครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่12สิงหาคมใช่ปะปกติแล้วแกบบี้อ่ะเวลาเขาไปเที่ยวที่ไหนกับไบรอันก็ตามเขาจะอัพลงโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการติดต่อกับแม่ด้วยนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะครับโดยวันที่24สิงหาแกบบี้มีการ FaceTime หาแม่ก็คุยกันเห็นหน้ากันใช่ไหมซึ่งก็โอเคไม่ได้มีอะไรกระทั่งวันที่25กับวันที่27สิงหาคมเธอเนี่ยได้ใช้ข้อความส่งหาแม่ก็คุยกันนะครับผ่านข้อความจนกระทั่งวันที่30สิงหาแกบบี้ก็ได้ส่งข้อความมาบอกกับแม่บอกว่าที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณ นั่นแหละฮะซึ่งครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะแต่ว่ามารู้ทีหลังว่าข้อความในวันที่30สิงหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แกบบี้ที่เป็นคนส่งอีกแล้วก็ได้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนส่งข้อความนี้แล้วครอบครัวแกบบี้เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าอาจจะไม่ใช่แกบบี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันฮะนะสิ่งที่ทำให้เขารู้เนี่ยเพราะว่าในวันที่1กันยายนหลังจากมันมีข้อความแกบบี้ส่งมาให้ครอบครัวแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นครับกลับกลายเป็นว่าไบรอันน่ะเขาขับรถบ้านคันนั้นกลับมาบ้านคนเดียวซะอย่างนั้นแล้วแกบบี้ไปไหนนะฮะขับกลับมาบ้านคนเดียวได้ยังไงทางที่คุณไปมาด้วยกันแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะครับจนกระทั่งเหมือนกับว่าครอบครัวของแกบบี้เนี่ยเขาไม่สามารถติดต่อแกบบี้ได้เป็นเวลา10วัน ทำให้วันที่ 11 กันยายน ครอบครัวแกบบี้เขาก็เลยมีการแจ้งความนะครับกับตำรวจบอกว่าลูกสาวของเขาหายไป ตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งความนะครับก็เลยไปสืบตามตัวจากคนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือบ้านของไบรอันนั่นเอง ตำรวจไปที่บ้านไบรอันนะครับก็ในบ้านก็จะมีไบรอันมีพ่อกับแม่ไบรอันอยู่ ซึ่งไม่มีแกบบี้นะครับแต่ว่าเจอรถแวนที่ทั้งคู่เนี่ยขับไปจริงๆรถอยู่ที่นั่นไบรอันอยู่ที่นั่นแต่แกบบี้ไม่อยู่ ซึ่งครอบครัวของไบรอันน่ะก็ไม่ได้บอกอะไรตำรวจนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้บอกทุกอย่างกับทนายไปหมดแล้วตำรวจก็เลยไม่สามารถที่จะคาดคั้นอะไรได้อีกครับทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันน่าแปลกไหมว่าทำไมครอบครัวไบรอันตัวไบรอันพ่อแม่ไบรอันถึงไม่มีใครบอกกับตำรวจเลยว่าแกบบี้ไปไหน คือมันน่างงมากคุณทำไมคุณไม่บอกอะไรเขาเลยไม่ให้ข้อมูลที่มันเป็นเบาะแสใดๆเลยแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นข่าวดังครับคนหายไปทั้งคนหนึ่งเนื้อแถมแบบเรื่องมันไม่ make sense ตั้งเยอะแยะไปหมดคนบนโลกออนไลน์ของฟลอริดาเนี่ยก็โอ้โหพูดถึงประเด็นนี้กันเต็มเลยนะถึงขนาดที่ว่าบ้านไบรอันบ้านของผู้ชายคู่หมั้นของแกบบี้เนี่ยโดนถล่มยับยับเลยแหละครับทั้งโลกออนไลน์ทั้งชีวิตจริงคนเดินผ่านบ้านไบรอันเดินผ่านไปมาก็มีการตะโกนถามด้วยว่าเฮ้ยแกบบี้อยู่ไหนเอาแกบบี้ออกมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้แกบบี้ตามตัวแกบบี้กันใหญ่ในเน็ตก็ทัวร์ลงกันยับยับจนกระทั่งวันที่ 16 กันยายนครอบครัวของแกบบี้นะครับครอบครัวของผู้หญิงที่หายตัวไปเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวเขาออกมาแถลงการครับขอให้ครอบครัวไบรอันเนี่ยช่วยบอกได้ไหมว่าลูกสาวเขาอยู่ไหนช่วยหน่อยเหอะ please อ่ะแน่นอนครับคนพ่อเป็นแม่อยากรู้อยู่แล้วลูกหายไปตั้งขนาดนี้คุณเป็นคนที่อยู่กับลูกสาวเขาเป็นคนสุดท้ายทำไมไม่บอกหน่อยวะไม่ปริปากซะหน่อยเหรอซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ครอบครัวแกบบี้ติดต่อไปหาครอบครัวผู้ชายก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครัวแกบบี้ก็เคยติดต่อไปแล้วครั้งนึงแต่ว่าโดนปฏิเสธกลับมาไม่ให้ความร่วมมือแต่อย่างใดคนก็เลยงงกันว่าไอ้ไบรอันนี่มันอะไรของมันวะถ้าเกิดมันไม่ได้ฆ่าแกบบี้จริงๆมันก็น่าจะบอกได้ดิว่าแกบบี้ไปไหนแกบบี้อยู่ที่ไหนแกบบี้ทำอะไรอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องพีคเกิดขึ้นอีกเรื่องนึงก็คือครอบครัวไบรอันครอบครัวผู้ชายเนี่ยติดต่อหาตำรวจครับแล้วบอกว่าไบรอันหายตัวออกจากบ้านไป 2-3 วันแล้ว ไบรอันหายตัวออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าไปที่ไหนก่อนที่จะออกไปเนี่ยไบรอันบอกกับพ่อกับแม่ว่าจะไปที่อุทยานแถวบ้าน นั่นแหละฮะซึ่งชาวเน็ตก็เลยคิดเห็นตรงกันว่าไอ้ไบรอันนี่แม่งหนีไปแล้วแน่นอนเลยนะมันรู้แล้วไงว่ามันจะโดนจับมันหนีไปชัวร์ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยครอบครัวไบรอันก็ต้องมีส่วนผิดด้วยนะเว้ยโทษฐานที่ปกปิดข้อมูลนู่นนี่นั่นช่วยให้ไบรอันหลบหนีชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันเป็นโคนันเลยนะฮะซึ่งนั่นแหละครับคนบนโลกออนไลน์พอรู้ว่าไบรอันหลบหนีปุ๊บนอกจากครอบครัวไบรอันจะโดนด่าแล้วอีกหนึ่งคนที่ต้องโดนด่าเหมือนกันก็คือ FBI แล้วก็ตำรวจนั่นเองทัวร์ลงตำรวจและ FBI กันยับยับครับบนโลกออนไลน์ว่าคุณทำหน้าที่อะไรของคุณปล่อยคนร้ายเพียงคนเดียวผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวหนีไปได้ยังไงทำไมไม่เฝ้ากันไว้ให้ดีๆไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนู่นนี่นั่นด่ากันใหญ่ซึ่งนั่นแหละฮะทาง FBI เขาก็เลยต้องเร่งดำเนินการนะตามหาตัวไบรอันกันแบบจ้าละหวั่นแล้วก็ไปตามหาที่อุทยานที่ไบรอันบอกว่าไบรอันจะไป นั่นแหละนะแต่ว่าด้วยความที่อุทยานแห่งนั้นมันกว้างมากๆครับประมาณ150กิโลเมตรได้ความกว้างของมันอ่ะทำให้การจะหาเนี่ยต้องใช้เวลานานมากถ้าเกิดว่าไบรอันคิดจะซ่อนตัวที่อุทยานแห่งนี้จริงๆเนี่ยคนหาต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆแน่นอนซึ่งล่าสุดนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าคนในบ้านเขาอะครับคนในประเทศเขาคนในฟลอริดาเขาพยายามช่วยกันตามหาจริงๆว่าใครมีเบาะแสอะไรบ้างก็ให้ช่วยกันขุดขึ้นมาเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคดีนี้นะครับปรากฏว่ามันมีสิ่งที่พีคมากๆเกิดขึ้นครับเพราะว่ามีพลเมืองดีคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในการขับรถไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะมีรถบ้านของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ขับไปนู่นไปนี่ประจำซึ่งเขาจำได้ว่าเขาเคยขับแล้วก็เจอรถของแกบบี้กับไบรอันอ่ะจอดอยู่ที่อุทยานแห่งหนึ่งเขาจำรถได้เว้ยเพราะว่ารถของแกบบี้กับไบรอันมันเป็นรถตู้แวนซึ่งก็แบบอาจจะไม่มีใครเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเขาจำได้เขาบอกนะแล้วเขาก็เลยไปย้อนกล้องหน้ารถเขาดูซึ่งปรากฏว่ามันมีหลักฐานตรงนี้อยู่จริงๆเว้ยกล้องหน้ารถถ่ายติดรถแกบบี้กับไบรอันจริงๆเป็นช่วงวันที่27สิงหาครับคือแบบโคตรบังเอิญชิบหายอ่ะนะเขาก็เลยแจ้งกับ FBI ไปเลยบอกว่าเนี่ยฉันมีคลิปตรงนี้อยู่นะให้ลองไปตรวจสอบดูซึ่งไอ้คลิปนี้เนี่ยมันช่วย FBI ได้เยอะมากเลยล่ะครับเพราะว่ามันทำให้ FBI สามารถระบุสถานที่ได้เลยว่าเขาต้องเริ่มหาตัวแกบบี้จากจุดไหนนะฮะเนี่ยก็มีการซูมเข้าซูมออกดูคลิปนี้กันไปร้อยๆรอบนะฮะแล้วก็มีการถ่ายภาพแคปภาพกันมาดูซูมดูก็แล้วอะไรก็แล้วเพื่อหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดซึ่งก็ซูมไปแล้วก็เจอว่าหลังรถแวนคันนั้นในวันนั้นเนี่ยครับที่ถ่ายภาพได้มันมีโทรศัพท์มือถือพร้อมกับรองเท้าแตะวางอยู่ท้ายรถครับซึ่งมันไม่ make sense เอาซะเลยที่คนคนหนึ่งจะเข้าป่าไปโดยที่ไม่พกมือถือแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าโหหนามเหนิมตำตีนตายห่าฮะไม่ make sense เลยปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยกระจายกำลังค้นหากันตรงแถวนั้นแหละฮะโดยพลเมืองดีคนนี้ที่เขาขับรถบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์จากลูกเขาก็ได้นะลูกเขาอาจจะอยากให้เขาเนี่ยได้มาขับรถคันนี้แล้วก็เจอเหตุการณ์นี้แล้วก็ช่วยเหลือแกบบี้กลับบ้านก็ได้เพราะว่าลูกชายเขาเนี่ยครับเสียชีวิตไปตั้งแต่10 ปีก่อนแล้ววันนั้นนะครับเขาจะพาลูกไปเที่ยวแต่กลับกลายเป็นว่ารถของเขาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะรถชนกันครับและลูกเขาก็เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้นหลังจากนั้นมาทุกๆปีเขากับภรรยาก็จะไปเที่ยวเพื่อระลึกถึงลูกชายเขาเสมอซึ่งวันนั้นเนี่ยที่เขาขับผ่านไปแล้วไปเจอรถแวนคันนี้ก็เป็นช่วงที่เขาไปท่องเที่ยวในวันครบรอบลูกเขาเหมือนกันนะก็เลยถ่ายติดรถของไบรอันกับแกบบี้มาเขาก็เลยเชื่อว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าลูกชายเขาเนี่ยอยากให้แกบบี้ได้เดินทางกลับบ้านก็เลยมีการถ่ายติดรถคันนั้นแล้วก็ช่วยเป็นเบาะแสให้ FBI ตามตัวแกบบี้ได้นั่นแหละฮะนะมีเรื่องที่แบบว่าบังเอิญหลายเรื่องมากๆเลยซึ่งพอ FBI เนี่ยได้รับรู้ถึงว่าจุดไหนที่ควรจะไปหาใช่ไหม FBI ก็เลยแบบกว้านหาแถวนั้นก่อนเลยซึ่งนั่นแหละฮะเจอศพจริงๆครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการชันสูตรศพแล้วก็พบว่าไม่ได้หนีไปไหนไกลศพที่เห็นเนี่ยก็คือแกบบี้จริงๆนั่นเองเพราะว่าหลังจากที่เช็คแล้วนะข้อมูลต่างๆส่วนสูงน้ำหนักรอยสักทุกอย่างเนี่ยตรงกับแกบบี้หมดเลยทำให้คดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีคนหายอีกต่อไปแต่ว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมแล้วล่ะครับซึ่งล่าสุดนี้เนี่ยทางพ่อแม่ของไบรอันก็เลยโดนควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวไบรอันเองเนี่ย FBI ก็กำลังพลิกแผ่นดินหาตามล่าแกอยู่นะ ว่าแกหนีไปไหนหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งก็มีคนเนี่ยพยายามส่งเบาะแสไบรอันเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับ มีล่าสุดเนี่ยมีการเจอเบาะแสไบรอันเพิ่มเติมจากกล้องส่องกวางด้วย ซึ่งกล้องนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าติดตั้งไว้เพื่อเอาไว้ส่องสัตว์เอาไว้ดูสัตว์ตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่ากล้องนั้นดันจับภาพคนที่คล้ายไบรอันได้ ซึ่งก็เนี่ยมีการวิเคราะห์ว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่กันแน่ เพราะในรูปเนี่ยคล้ายไบรอันมากๆครับ มีการสะพายกระเป๋าเป้เหมือนกัน ทรงผมก็เป็นหัวเกรียนเหมือนกัน ซึ่งถ้าใช่เนี่ยก็จะช่วยให้เขา scope ลงมาได้นะว่าจะตามหาไบรอันจากแถวไหน แล้วก็มีโอกาสจะเจอไบรอันได้มากขึ้นด้วยนะฮะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไป แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไบรอันมันไม่ได้มีความผิดจริงๆ มันจะหนีทำไม ถูกไหม มันควรจะเข้ามอบตัวแล้วก็พูดคุยให้ข้อมูลกันไปก็จบแล้วว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น ทะเลาะกับแกบบี้เหรอหรืออะไรยังไงนะฮะ แต่นี่พี่แกเล่นหนีแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้คนเนี่ยเขาปักใจเชื่อกันแบบ 100% เลยว่าไอ้ฝีมือตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะไบรอันแน่นอนเป็นคนทำเรื่องทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะหนีไปไหนได้ มันหนีไม่พ้นหรอก ยังไงคุณก็ต้องแบบกลับมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินใช่ไหมซึ่งหลังจากที่คุณซื้อปุ๊บเนี่ยคนเขาจำหน้าคุณได้แล้วข่าวมันออกดังขนาดเนี้ยยังไงยังไงเขาก็ต้องจำได้ แล้วเขาก็ต้องส่งเบาะแสให้ตำรวจอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับรอฟังได้เลยข่าวไบรอันโดนจับนะหรือว่าเจอตัวไบรอันอะไรอย่างเงี้ยคาดว่าไม่น่าจะนานนะครับผมก็อาจจะได้เห็นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมาเมื่อไหร่ว่าไบรอันโดนจับแล้ว หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่าไบรอันทำจริงไหมหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่รักสองคนนี้กันแน่นะมันเหตุการณ์อะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่าลองมาช่วยกันคิดดูเกี่ยวกับคดีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด Subscribe luckfast เอาไว้ได้เลยนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปให้คุณได้รับรู้ก่อนใครและนำมาเล่าให้คุณฟังเป็นคนแรกเลยล่ะครับ Subscribe กันเอาไว้ตอนนี้ได้เลยนะกดกระดิ่งด้วยอัพเมื่อไหร่จะได้เห็นก่อนใครเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ฉีดมือก่อนจะได้สะอาด อ่ะคนดูจะได้ไม่เปื้อน <laughs> เฮ้ยหอมจริง carryroll.th